ปิตาตนุพยายะปิตาแปลว่าพ่อผู้ใหญ่เจ้านายผู้ชายคนที่นับถือกันเหมือนญาติผู้ใหญ่สิ่งใหญ่ๆตนุตัวเองการดำเนินชีวิตพยายะอุปสรรคและปัญหาเมื่อตนุเป็นเลขตัวเดียวกับพยายะพยากรณ์ได้ว่าระวังเรื่องสุขภาพจะมีปัญหาเรื่องสุขภาพอีกในหนึ่งตนุพยายะจะทำอะไรก็ตามกว่าจะได้มาจะต้องเจออุปสรรคเสียก่อนยิ่งทำงานใหญ่ๆตนุปีตาทำอะไรใหญ่ๆเกินตัวต้องระวังกว่าจะสำเร็จได้มีอุปสรรคมีปัญหามีเรื่องเดือดร้อนทุกข์ท้อแท้น้อยเนื้อต่ำใจเป็นพื้นดวงเป็นอย่างนี้อยู่ตลอดแต่ถ้าเกิดปีจรอยู่ในภพปิตาตนุพยายะคุณเองต้องระวังเจ้านายผู้ใหญ่กำลังเพ่งเล็งทำอะไรอยู่ต้องทำให้ดีมีความรอบคอบมากๆควรดำเนินการจัดการทำอะไรเป็นรูปธรรมนามธรรมขอความช่วยเหลือจากผู้ใหญ่อาจจะไม่ได้ในครั้งแรกแต่ต้องขยันที่จะคุยขยันที่จะ present ตัวเองเพราะฉะนั้นปีจรเกิดขึ้นปิตาตนุพยายะมีมากเป็นประจำก็คือประสบปัญหาหรือมีปัญหาเกิดการเข้าใจผิดก็ดีเห็นว่าเราไม่ได้เอาไหนก็ดีผู้ใหญ่กำลังเพ่งเล็งผู้ใหญ่กำลังจับผิดในปีจรต้องระวังดูให้ดีสร้างผลงานให้ได้